อันนี้ก็งามพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ งามโพงามโพดงามโพงามบักโมบักแตง <laughs> ดอกไม้แม่ โอ้ยอยากได้ไปใส่อันหน้าบ้านเด้ จะมันเพิ่นเฮ็ดคัก งามพี่น้องงามงาม โคกหนองนา เบิ่งแล้วก็จังแม่นคืออยู่เมืองสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ โพด จังเพิ่นเฮ็ดงามคักว่าแหน่ โอ้ยงามคักงาม มาแต่เมื่อคืนนี่พุ่นน่ะพี่น้องมาเช่าบังกะโลอยู่คืนละห้าร้อย สิไปธุระต่อจั่งซี้นะพี่สาวเพิ่นมาจากสวิ จากสวีเดนเพิ่นสิมารับ ก็เลยนัดพบกันอยู่นี่ แม่พี่น้องงามบ่งามคักเนาะงามเนาะ งามอหลีงามอหลี งามคักงามแน่ งามอีหลีอหลอ ว้าก็เป็นตาแพงแท้ล่ะมีแต่ตัวอ้วนๆหมาเพิ่นก็ได้ อ่าเพิ่นแย่งกันกินนม